โอ้นี่20 บาท20 บาท20 บาท จากนั้นเจ๊บงบานก็จะริน บางได้อีก มีหยังกันอีกบ่ แนวกับสองคนเฮาเว้ากันแต่นั่นนี่ แม่บังนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บัง Yes, it's good, it's well. Come on, baby. ยัง20กันว่าอย่าปากอย่าปากอย่าปาก เอาเก้าอี้มานั่งไปแล้วเก้าอี้มานั่งไปแล้วสินั่นแล้ว เอาเก้าอี้มานั่งดีๆไปเอาเก้าอี้มานั่งดีๆเออ มาจ่าตานทอโพไซ ฮ้อนหลายน่ะเอาพัดลมทางแอร์เย็นๆมีข่าวมีข้าวบ่เดินเนี่ย ข่าวมีบ่ ทั้งพุ่น ไผทั้งพุ่น ฮะ หน้าเกียงมุยลุยเส้นเอกสารกันด้วยกันโยนโบลิ่งกัน10 10 1มาแน่นอนอีจอนอยู่บ้านน่ะมันอยู่นี่ติเฮ้ยมันอยู่พุ่นโอ้มันอยู่บ้านตาบุ๋มพุ่นน่ะอันบ่ได้เห็นหยังเลยติ อีหยังเกาะ ฮะ เล่นบักอีหยังกันเล่นบักติ้งโน่งกันนี่ซาวกันจังซี่น่ะซาวซาวจังซี่น่ะ อีหยังคาว่าคาเกือบคาศอก <coughs> เจ้าซื้อไปผู้ใดเอ็ดเนี่ยเจ้าซื้อไปผู้ใดนั่นเดือกเดือมเจ้านั่นแหม่ เนี่ยบ่แม่นอีกอันหนึงเจ้าซื้อไปผู้ใด เนี่ยเอาไปผู้ใด ฮะ อีจอมันนอนอยู่นี่ เอาซื้อไปทาลูก จะมันหักลูกหักเต้าเนาะสุเย็นเป็นตาสร้างเนาะ หักลูกที่โดนนี่แม่ หาหักลูกหักเต้าหลายบ่ เอาเดี๋ยวก็สิลิ้นให้ดอกเฮืองก็อย่าคืออย่าของอะไรต่อคือสัมผัสดาราซื่อๆก็ได้บ่ปากบ่อุ้ยมีพระติใส่พระบ่มีพระบ่พระแม่ ใส่พระอีหยัง ใส่มาเบิ่งไกลๆดูอย่ามาเบิ่งไกลๆอย่ามาเบิ่งโอ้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 ยร้อน ปาดผักเกี่ยมมรกตนี่มันเป็นธรรมดา ขายแพงมาเลยเนี่ย ฮะ อิหยังเกาะ เฮ็ดบุบมามาบกับเฮาเนี่ย โอ้คันม้านะคันม้าเหาะคันม้าห้องนี่ก็คือบ่วัดนั่นเล่นบ่มึงเศร้าของเดี๋ยวนี้มึงจะบ่พากูมีพาได้แม่นบ่ บ่ย่านเจ้าบ่ย่านหยังได้เลยทั้งโลกนี่บ่ย่านเลยบ่ต้องเกี่ยวกับกูเลย กูบ่มีคำว่าย่าน ย่านบ่เนี่ยขอยทานบ่ย่านบ่ จากนั้นเจ๊บัวบานก็จะริน เอานี่ติบังหนึ่งเอา20 บาทนะ แม่นบ่ โอ้เอาตัวให้กูเดี๋ยวนี้กูสิไปแก้เดี๋ยวนี้ เอาสั่นเอาสี่ซาเอาเนี่ยเอา กักน้อยหนึ่งเพราะเป็นกระแสแม่บังแม่บัง แม่บังเอ่ยเอาเพราะเป็นกระแสก่อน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  มันเบิดพอดีเดี๋ยวสิเปิดขวดไหม จิบก่อนจิบก่อนจิบก่อนเบาๆจิบก่อน ไปงั้นนะมาจะมาหยัง บ่มีเลยค่ะเงินบ่มีเลย เดี๋ยวท่านได้ตวงนั่งก่อนในหัว จากนั้นเจ๊บัวบานก็จะริน ริน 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 รินด้วยแม่บางๆ สมปากสมคอ คือเอานี่น้ำพาเซา เอาน้ำอันน่ะพา แต่สั่งให้ เฮ็ดสุมหน้าสุมตา เฮ็ดคุรูปคีบรีบ เฮ็ดคอรอบแคบแลบ จนเหนื่อยใจสิแม่บัง บ่สนใจในโลกนี้ ในโลกอันละแห่งอันโหดร้ายกับบังเหลือเกิน <laughs> โลกนี้ทำไมโหดร้ายกับบังเหลือเกิน โอ้เราจะแน่ลองกันมายิ้มหน่อยสิ จิบก่อน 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 ทำให้คือตัวซอยกี่ดอก ทำให้ตัวซอยเดิน จากนั้น ฮะ ยังเกาะ ฮะ เย้ยังเหยียด เจ๊บัวบานก็จะริน ริน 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 รินด้วยแม่บางๆ มีแห้ง เส้นยาวๆ คนขี้ลูกหยำหยาบ ไปพออีแม่ก่อย ทำท่าคือ ไปมามักเขา มักเขา ข่าวเด้ บ่มีข่าวเลยนะ ข่าว ข่าว ขอข่าวแน่ ข่าวสันเหล่าเลี้ยงเฮานี่มันบ่มีเลยติแม่บาง ข้อยถามแน่ ข่าวหูปนั่นสันนี่ ผู้นั้นสี่ ผู้นี้ ผู้นี้สี่ ผู้นั้นบ่มีติ มีบ่ข่าว บ่มี เอาไปเขาเป็นคนยังสั่น เอานั่งก่อนเนี่ย เซามีแฮงก่อน ลมเย็นปีเย็น เออ นั่งก่อนเนี่ย นั่งก่อน ก่อนข้ามมายังลูก
เอายาระบาย
ยาระบายจะไปใส่ลูก ฮะ ระบายอันผู้ใด
ยาระบาย
ฮะ แม่บางๆ ดอกไม้แล้ว เสียงแซวๆ ดอกไม้ใส เสียงอ่อนเอิญอ่อนใส แม่บางๆ อยู่พี้ แม่บางๆ อยู่พุ้น แม่บางนี่เมาไป เอาตั้งสติ ตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อน ก่อนข้ามไปจังใดเป็นจังใด สองโบกผ่านไป แม่บางนี่มันยังไงนะ เอายาระบายลูกหละ อันนี้ก็สิแพงเตรียมไปแต่งไปทาแล้ว ข่าวเฮาบ่มีต่ออีกติ ข่าวเรื่องใดมีอีกบ่ ฮะ ก็คือยังกินแล้วอีกนะ เอาไปเขาวางสั่น โอ้ สิฟ้าไปยังกินหาขวามึง เอาไป ไป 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 ไปบัง เอาไป ไป อีหยังกระทงละ 20 แล้วก็ขาย 20 เลยเหรอ เออ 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 อ่ะ มันก็เอาไปแล้วบ่แม่นติแม่ วันนี้บักเปเล่พร้อม เป็นหลายอย่าง ดารามาแต่เวียงแต่เวน มาแต่เช้าแต่แซว เป็นตันไฮเนอะดาราก็ได้ ไปแล้วดาราข่อย Bye. Have a nice day.